This is ราชดำเนิน ราชดำเนินครับเจอกับแชมป์โลก ดับเบิลยู พี เอ็ม เอฟ จากประเทศญี่ปุ่นครับ
นี่คือนัดแรกครับของรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ครับหรือว่ารุ่นไลท์เวทครับแน่นอนครับ เราจะมีการแบ่งกลุ่มครับกลุ่ม A กลุ่ม B แล้วก็เก็บคะแนนครับ นักชกหนึ่งคนจะชกทั้งหมดสามไฟต์ครับชนะสามคะแนนครับ เสมอหนึ่งคะแนนแพ้ไม่มีคะแนนครับแต่เราจะมีคะแนนพิเศษในการน็อกคู่ชกได้ครับ
น็อกยกแรกเอาไปสามคะแนนน็อกยกสองเอาไปสองคะแนนน็อกยกที่สามได้หนึ่งคะแนนอ่ะแม่จังหวะนี้ครับเรนตะเตะขวาเสยขึ้นไปจังหวะหลักไม่ดีครับซ้ายกับขวาน่าสนใจมากครับ สมิงเดชนี่ศอกซ้ายน่ากลัวครับขณะที่เรนตะเองเป็นมวยที่ออกหมัดได้แรงแล้วก็แม่นยำครับ
อืมแน่นอนครับอาวุธของนักชกชาวต่างชาติเนี่ยนะครับเรื่องของหมัดเนี่ยไม่ธรรมดาครับ
โอ้โหแข้งขวา โอ้โห
โอ้
แต่แข้งซ้ายสมิงเดชก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับเตะกระเด็นเลยครับ
โอ้ล้มเลยครับล้มเลยครับ
โอ้โห
ล้มทั้งยืนครับอ้าวครับขวามาฮุกซ้าย
โอ้ เอาแล้ว
โอ้ดึงหลบสวยครับแข้งขวาครับโอ้หมัดนี่ไม่ธรรมดาครับแต่นั่นเรนตะครับ
ต้องระวังแล้วครับสมิงเดชจังหวะหลุดจังหวะหลวมครับเพราะว่าเรนตานี่เขาโจมตีเร็วครับ จังหวะเข้าทำ counter attack นี่ทำได้ดีมากแข้งซ้ายสมิงเดชแลกกับขวาเรนตาครับเอ้าแหมมาถึงตรงนี้ผ่านไปนาทีกว่าๆนี่ดูเหมือนว่าสมิงเดชจะเริ่มจับทางได้ครับ
แต่จังหวะ ลูกที่เตะซ้ายของสมิงเดชเนี่ย เรนตาเนี่ยไม่มีบังเลยครับแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนว่าจะลื่นครับหลายจังหวะแล้วครับเอาครับ ไม่เป็นไรครับไปต่อครับ ขยับมาจะต่อยหมัดก็ยังคล่อมไปนิดนึงครับจะเตะก็หลุดยาวไปนิดนึงครับ
ดูตรงนี้ครับแข้งซ้ายของสมิงเดชนี่เป็นทีเด็ดได้เลยครับดูครับเตะซ้ายขึ้นไปครับเตะไปที่ท่อนแขนครับเพราะรู้ว่าเรนตานี่จ้องจะต่อยขวาเขาครับ
อืมก็เป็นการสกัดทางคู่ชกไว้ก่อนครับเคาะครับคนหนึ่งมีแข้งครับ ต่างฝ่ายต่างโดนจะเตะต่อยซ้ายก่อนครับเตะซ้ายอีกทีครับโอ้โหนี่ครับอย่างที่บอกครับไม่มีบังเลยนี่บางทีอาจจะโดนแล้วยุบได้ครับเรนตะ
โอ้โห แขนเขินนี่ห้อยได้นะครับต้องระวังให้ดีครับ ถ้าไม่บังก็ต้องดึงหลบให้ได้แล้วครับหน้าแข้งครับไม่ใช่หมอนข้างครับนี่มันหนักมันแรงกว่าไม้หน้าสามครับเอาทุก Muay Thai รู้กันดีอยู่แล้ว
อืมตอนนี้นี่ชักจะมีทำหน้าทำตาไม่ค่อยดีครับเรนตาครับ โดนแข้งเข้าไปครับเตะคืนครับบังได้ครับซ้ายคืนอีกทีครับเอาครับแหมหมัดหมัด
โอ้โห เอ้า มา ต้องระวัง
โดนเหมือนกันนะ
อาวุธยาวๆนี่ดูดีกว่าชัดเจนแล้วครับทางด้านของสมิงเดชครับ ลำแต่ละดอกแต่ละทีออกไปนี่หนักๆแรงๆแต่ว่าหมัดของเรนตาอย่างที่บอกครับอย่าเผลอโอ้ยเตะซ้ายเข้าคอช็อตหรือเปล่าช็อตแล้วครับโอ้ย
โอ้
เสยไปเลยครับต้องนับครับกรรมการนรินทร์ของฮิรัน
โอ้ย
โอ้โห
นี่ครับคือโดนก้านคอก่อนครับ แล้วหลังจากนั้นนี่ก็อีกช็อตหนึ่งครับเตะเข้าหน้าเลยครับเอาครับโดนนับแปดไปแล้วครับทางด้านเรนตาครับ
ต้องเอาคืนแหละครับแบบนี้ครับมาเวลาหมดก่อนสามนาทีที่ต้องบอกว่ามีครบทุกอย่างผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วครับ โอ้โห แชมป์โลก Muay Thai จากแดนอาทิตย์อุทัยครับ ประเทศญี่ปุ่นเรนตะวอวันชัยครับวันนี้นี่เซเนโตเกียวนี่ดูผ่านออนไลน์ทางญี่ปุ่นเลยครับ
โอ้ตอนแรกว่าเหมือนว่าจะไม่มีอะไรครับ กลับมาติดตามกันต่อครับนี่คือราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ครับทัวร์นาเมนต์ สองพันยี่สิบสาม ครับ ยกแรกผ่านพ้นไปครับมีหนึ่งนับกับคะแนนออกมาครับเป็นท่านสมิงเดชครับที่ชนะไป สิบต่อแปด ในยกแรกครับ
แน่นอนแล้วครับได้นับหนึ่งนับก็บวกไปสองคะแนนครับดูยกที่สองครับ เรนตาจะแก้ยังไงจะเปลี่ยนเกมยังไงครับหมัดอัดเข้าไปก่อนครับเอาเน้นหมัดมากขึ้นเดี๋ยวดูครับเอาสมิงเดชแม่ถ้าไปช้ากว่าไปลืมแข้งนี่มีโอกาสพลาดได้ครับ
อย่าครับอย่าทำเป็นเล่นครับโดนหมัดแล้วมีแกว่งได้เหมือนกันครับ
เออ
เรนตะตอนนี้เร่งครับ โอกาสยังเปิดกว้างครับเพราะว่านี่เพิ่งยกที่สองเท่านั้นเองครับ
ถ้าท้าแลกหมัดเรนตะบอกไม่กลัวครับแต่ว่าถ้าท้าแลกแข้งขอคิดดูก่อนครับเอาขยับเดินเข้าไปเตะสูงแล้วครับสมิงเดช ดูหมัดครับฮุกซ้ายแม่วันนี้สมิงเดชมาค่อนข้างนิ่งเลยครับ
นิ่งครับแล้วโอ้นี่ครับจังหวะกระตุกนิดเดียวครับ ลุกขึ้นมาครับเรนตะ โอ้ต้องบอกว่า สถานการณ์ก็บีบให้เขาเดินด้วยครับ สำหรับทางด้านเลนตะครับ เดินแล้วแข้งซ้ายหวดเอาครับหมัดซ้ายครับโดนครับโดนลำตัวแล้วมียังไงครับมีอาการหรือเปล่าครับ
เอาครับตุยท้องไปทีครับเรนตะ ว่าจังหวะเดินเข้าไปนี่แกลงทุนเลยครับกัดฟันครับรับแข้งซ้ายครับก่อนที่จะบวกหมัดเข้าไปได้ลุ้นได้เสียวแล้วครับเดี๋ยวดูครับแม่นไม่แม่น
แต่แน่ๆตอนนี้นี่แตกแล้วครับทางด้านสมิงเดชครับโอ้นี่ครับ
โอ้โหเลือดมาแล้วครับอ้าวบวกหมัดแบบนี้สนุกแล้วครับอ้าว
อ่าเอาครับ
โอ้เรนตะเห็นเลือดแล้วเหมือน เหมือนฉลามได้กลิ่นคาวเลือดเลยครับเดินขย่ำใส่เลย
โอ้ถึงว่าครับต่อยแล้วเหมือนว่าจะมีพวังมีพะวงครับ
เออ
สุดท้ายแตกครับทางด้านสมิงเดชครับ
โอ้โห น่าเป็นห่วงแล้วแบบนี้
เอาครับ เลนตะไปสิครับไปต่อครับ
มา
โอกาสเตะมาเตะมาสกัดครับยังไงครับไปยืนนิ่งก็ไม่ดีครับ
โอ้โห แม่สิ่งที่ทำให้สมิงเดชครับยังมีความอันตรายนั่นคือการที่เตะซ้ายไม่หยุดนั่นแหละครับอยู่ใกล้ๆอยู่ห่างๆนี่ก็เตะไปเรื่อยครับไม่ให้เรนตะเข้าถึงตัว
โอ้นี่ครับดักหมัดได้ก่อนครับสมิงเดชตีครับวงในขวางได้ตีซ้ายอีกที โอ้แยกก่อนครับแยกมา ขยับครับเรนตะเตะขวาบล็อกได้ครับ บล็อกได้แล้วเตะคืนครับโอ้ย
จังหวะเตะครับแม่มือตกกัดหล่นไม่ได้แล้วครับ ต้องละเมียดต้องละเอียดต้องรัดกุมให้เยอะเลยครับเพราะว่าเรนตานี่ทีเด็ดของเขาคือหมัดนั่นแหละครับนี่ครับ แม่แม้ว่าจะเป็นช่วงปลายๆแต่ว่าดูการออกหมัดในช่วงปลายยกนี่เหมือนพลังจะมีแต่ว่าออกแต่ละทีนี่น่ากลัวครับแชมป์
โอ้โหนี่รอบวกครับรอบวกได้แข้งซ้ายครับ นั่นสมิงเดชโอ้โหโดนหมัดครับ
โอ้โห ฮุกซ้ายยังน่ากลัวอยู่
เลนตะจังหวะเกมมันต้องบู๊ต้องเปิดแล้วครับ เอาครับยังไงดีครับขยับเดินต่อครับเลนตะ
โอ้โหบวกซ้ายครับ ไอ้ซ้ายครับอีกมา สนิสมิงเดชเองก็ไม่ได้บ้าจี้ครับไปท้าบวกท้าแรกครับดักจังหวะครับ นี่แหละครับมา ได้แค่ลุ้นครับยกที่สองยังไม่มีเสียวครับ เลือดนองหน้าไปแล้วครับสมิงเดช
ดูระบบหายใจการแก้เกมของทั้งคู่ครับ
กลับมาที่บ้านของ Muay Thai ครับสนามมวยเวทีราชดำเนินกับ RWS Rajadamnern World Series สองพันยี่สิบสาม ครับในรุ่น Lightweight หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ครับสมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมครับนักชกวัย ยี่สิบสอง ปีครับดีกรีแชมป์เวทีราชดำเนิน หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์วันนี้ครับแม่สองยกผ่านไปคะแนนเป็นไงแชมป์
คะแนนก็ยังอยู่ที่สมิงเดชครับยกที่สองก็เป็นฝ่ายชนะไปได้ครับสิบต่อเก้าทั้งสามเสียงครับแต่ตอนนี้นี่เรนตะนับเดียวไม่พอครับ ต้องน็อกนะครับไม่งั้นก็ต้องสองนับครับเพื่อที่จะไล่ตีเสมอครับ
สองนับเพื่อเสมอครับ โอ้โหแต่ว่ายากเหลือเกินครับแต่ว่าไม่แน่ครับมวยบางครั้งบางทีไม่ต้องสองนับก็ได้ครับโป้งเดียวหลับไปเลยไม่ต้องนับก็ชนะครับแชมป์
เอาครับ
อืมหมุนตัว
ตอนนี้นี่ คือความคิดเรนตะคิดแบบนั้นเลยครับ
อืม
แต่ส่วนสมิงเดชนี่ก็ต้องบอกว่าก็คิดตรงข้ามกันแหละครับ
มีการแก้เข่าครับเลนตะโดนล็อกไว้แกโหนตัวเลยครับพยายามจะเน้นหมัดครับแต่ว่าพอไปประชิดตัวแบบนี้สมิงเดชบอกว่าชอบเลยครับล็อกไว้เลย
อืม เอาครับเร่งครับสถานการณ์โอ้นี่ครับเดินหลุดแล้วหลวมนี่แข้งซ้ายรออยู่แล้วครับของสมิงเดชครับ
โอ้โห โอ้โห จังหวะสองครับวันนี้ครับต้องบอกว่ากระดูกมวยครับสมิงเดชครับ ถือว่ามีประโยชน์เลยครับเพราะจังหวะโดนจังหวะพลาด ความเก๋าประสบการณ์เขาเนี่ยครับทำให้เขาเอาตัวรอดมาได้ครับเตะซ้ายไม่หยุดครับทำให้เรนตะต่อยได้ไม่ต่อเนื่อง
อืม แต่อีกหนึ่งปัญหาก็คือ เรนตะเนี่ยแกก็สู้ดีครับเพราะว่า แม้ว่าจะโดนดักเตะซ้ายครับแต่แกก็เดินครับพยายามที่จะ ขอที่เดียวครับขยับเตะหลุดแล้วโอ้โหนี่ครับ จะมีลูก จระเข้ฟาดหางแต่ทำได้แค่ครึ่งเดียวครับยังกดสูตรไม่ติดครับ
ดูครับ ไกลๆโอ้โหแข้งซ้ายแม่สิ่งที่ทำให้สมิงเดชวันนี้ครับ ดูดีดูเท่ดูหล่อครับแม้ว่าจะมีแผลแตกก็คือแข้งซ้ายนี่แหละแชมป์
อืม
เตะได้อร่อยดีเหลือเกินครับแม่เตะได้สวยงามครับบิดหน้าโพกเอ่อบิดเอวนะครับแล้วก็บิดสะโพกคว่ำหน้าแข้งลงแบบสวยงามมากครับ
อืมนี่ก็มาจากการฝึกฝนและการฟิตซ้อมที่ดีแหละครับ ทำให้ เวลาขึ้นมาแข่งจริง สู้จริงบนเวทีแล้วสามารถเอามาใช้ได้ครับ ส่วนทางด้านเรนตะนี่โอ้โหก็ต้องยอมรับครับว่าโดนไปเยอะครับแต่ร่างกายแกก็ยังต้องบอกว่า ไม่ได้มีอาการอะไรมากมายครับจากการที่โดนแข้งซ้ายของทางด้านสมิงเดชเข้าไปครับ
พยายามเร่งแล้วครับ ตรงนี้เกือบเกือบ ครึ่งนาทีกว่าครับเรนตะ ก็ต้องทิ้งไพ่ใบสุดท้ายแล้วครับหมัดกับศอกครับแต่ว่านักมวยญี่ปุ่นนี่แม่ ยังไม่เห็นศอกเท่าไหร่ดูแขนขวาครับ บริเวณแขนด้านล่างนวมโอ้โหบวมปูดไปแล้วครับจากนักแข้งซ้ายของสมิงเดชครับ ไอ้จนแขนปูดไปเลยครับแชมป์
นี่ครับ โดนอีกแล้วครับแข้งซ้ายครับเตะขวาขึ้นไปขวาหลุดแล้วโอ้ย
โอ้โห
โดนหมัดซ้ายทิ่มไว้ครับ
แม่จังหวะจะหมุนตัวแล้วครับ ปล่อยกลับหลังแล้วว่าสมิงเดชนี่ฉวยโอกาสครับ เดินเข้ามาทิ่มหมัดไว้ก่อนเลย
แล้วก็เรียบร้อยครับ หมดสามยกครับครบยกครับ โอ้นี่ครับทางด้านเลนตะก็ไป ก้มกราบครับทีมงานครับของทางสมิงเดชครับ ก็ผิดหวังเลยครับ หน้าตานี่ชัดเจนครับ ดูครับเกิดอะไรขึ้นบ้างครับเตะซ้ายครับนี่ตั้งแต่ยกแรกเลยครับ ต่อยมาแล้วซ้ายอีกทีครับเติมเข้าไปครับได้นับแปดครับจากจังหวะนี้ครับ
ต้องบอกว่า พรานศอกนี่ต้องเปลี่ยนฉายาเป็น เป็นไอ้แข้งโหดหรือเปล่าครับดูครับไปกระเด็นกระดอนไปได้นับเลยครับสมิงเดช ถือว่าวางหมากวางเกมมาดีมากครับเขาเป็นมวยศอกจัดๆเลยครับแต่วันนี้เห็นครั้งเดียวครับเปลี่ยนแผนมาวางแข้งซ้ายยาวๆ
ก็ปรับสไตล์เลยครับ ดูครับช้อนครับซ้ายครับโอ้โห ล่วงครับ ฮุกซ้ายครับหลุดไปนิดนึงครับของเรนตะครับ เตะซ้ายครับบล็อกได้
Ladies and gentlemen, of the three rounds of Muay Thai actions, we go to the judges' scorecard. The first judge scored is about twenty-nine to twenty-seven. The second judge scored thirty to twenty-six. And the last judge scored thirty to twenty-six. We have a winner by way of unanimous decision. Red corner, สมิงเดช นออนุวัฒน์เยม
ชัยชนะครับเป็นของทางด้านสมิงเดชครับเก็บสามคะแนนแรกได้สำเร็จครับ